สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่าน คลิปนี้ไม่ได้เป็นการอัปเดตข่าวเกมแต่อย่างใด แต่จากประเด็นมือถือหลาย ๆ รุ่นปะทะเกมหลักประจำช่องเราในช่วงนี้อย่าง Warzone Mobile แล้วต้องส่ายหน้า กับความไม่นิ่งในแต่ละ patch อัพใหม่ทีไรหวั่นไหวทุกที วันนี้ครับเรามีมือถือระดับกลางอย่าง Galaxy A ห้าห้า ห้า จี ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วจะเล่นได้ไหม เล่นแล้วเป็นยังไง ไปชมกัน ตั้งแต่ Warzone Mobile เปลี่ยนภาค เปลี่ยนเวอร์ชั่น มือถือหลาย ๆ รุ่น หลายชิป หลายสเปค ก็ถูกยุติบริการ จากการประกาศสเปคขั้นต่ำใหม่ทำให้หลายคนต้องยุติบทบาทในสมรภูมิ Warzone Mobile ไปด้วยเช่นกัน รวมถึงเกมเมอร์ที่ตั้งใจจะเข้าร่วมอีกครั้งก็ต้องคิดหนักครับ จะต้องใช้มือถือสเปคไหน ชิปอะไร และราคามันจะสูงแค่ไหน เพื่อให้เล่นเกมนี้ได้ดี และเกมเมอร์จากประเทศกำลังพัฒนาอย่างพวกเราก็ไม่พ้นปัญหาเรื่อง budget ครับ ฝีมือดีแค่ไหนไม่มีทุนทรัพย์ มันก็นับเป็นปัญหาใหญ่ แต่อย่าเพิ่งถอดใจไปครับ มือถือระดับกลางหลาย ๆ รุ่นสร้างความประหลาดใจให้กับเกมนี้ได้เหมือนกัน อย่าง Samsung Galaxy A ห้าห้า ห้า จี ที่มีคนพูดถึงบ่อย ๆ ว่าเล่นเกมนี้ได้ดีพอตัว เอาจริง ๆ ฟังครั้งแรกเนี่ย A ห้าห้า มันจะเล่นเกมนี้ไหวเหรอ แอบแปลกใจอยู่เหมือนกัน และแม่ของแอดก็ใช้ A ห้าห้า ห้า จี พอดี คืนนี้ก็เสร็จดีครับ A ห้าห้า ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED หกจุดหก นิ้ว พร้อมกล้อง สาม ตัว ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน Macro ห้า ล้าน และกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล และมีทั้ง แปด สิบสอง รอมจัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่สิ่งที่เกมเมอร์สนใจที่สุดไม่พ้นชิปประมวลผลครับ Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ สองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์ Octa Core เนี่ย เล่นเกมนี้ได้ดีจริงเหรอ แล้วเล่นได้ดีแค่ไหน ไป test กันครับ โดยค่าเบื้องต้นแล้วในส่วน Visual Quality จะปรับได้สุดแค่ Medium สูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว ส่วนค่าอื่นๆก็เอาตามนี้ไปก่อน ลุย หืม แล้ว เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ไปไหน <laughs> ช่างมัน ลุย ภาพก็ไม่ได้แย่นะ มันพอเล่นได้อยู่ อาจจะติดมัวหน่อยๆ mod พิษถือว่าพอเล่นได้นะครับ แล้ว frame rate ก็ไหลลื่นดีอยู่ ภาพรวมไม่ได้มี crash ระหว่าง gameplay เดี๋ยวไปลอง research กันต่อครับ
Yeah.
โอ้ cutscene บนเครื่องอย่างสวยอะแอดว่าภาพถือว่าพอใช้ครับ เรื่องความลื่นไหลอาจมีสะดุดบางจังหวะ มีเฟรมโดดเป็นบางครั้งเวลาเจอศัตรูเยอะๆ ตรงนี้ก็เดาว่าถ้าโหลดทรัพยากรเบื้องต้นครบก็น่าจะดีขึ้น
Oh, come on.
ลองขยับ Resolution เป็นกลางหน่อย ภาพจะดีขึ้นอีกไหม ภาพดูชัดขึ้นมาอีกหน่อยครับ มองเห็นง่ายขึ้น แต่ก็ยังมองไอ้ตัวที่นอนแอบบนพื้นไม่ทันอยู่ดี ความมัวลดลงไปพอสมควรเลย ส่วนความลื่นไหลอาจจะมีกระตุกบ้างบางจังหวะเหมือนกัน แต่รวมๆ ปรับแบบนี้ multiplayer เล่นได้ดีไม่มี crash ระหว่างเกม ในส่วน Resurgence แน่นอนว่าปรับ Medium มันก็มีความแตกต่างให้เห็นอยู่ ดูสวยขึ้นจริง และเมื่อเครื่องรองรับภาระมากขึ้นย่อมมีผลต่อ frame rate มีแกว่งมีกระตุกให้เห็น นี่เฟรมโดดเลยทีเดียว ดูจอฝั่งศัตรูเขาอย่างลื่น แล้วถ้าปรับต่ำทั้งหมดจะลื่นไหลขึ้นแค่ไหน เอาจริงๆมี lag อยู่นะ และเหมือนจะเยอะกว่าปรับกลางด้วย กลายเป็นปรับต่ำไม่ได้ลื่นขึ้นซะงั้น ปรับแบบนี้เหมือนจะได้เฟรมเพิ่มขึ้นก็จริง แต่มันเหมือนวูบวาบเฟรมไม่เสถียรบ้าง แม้จะไม่ได้กระตุกชัด แต่อาจมีเสียจังหวะได้ ยังไงแล้วการปรับจูนกราฟิกมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ลองหลายๆแบบเดี๋ยวก็ลงตัว ว่าแต่ไอ้ mod พิษที่โหลดเราใช้ได้แค่ปืนพกเนี่ย bug ใช่ไหม ใครเจอบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ สรุปกันหน่อยกับการ test Warzone Mobile บนชิประดับกลางๆ Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ บน A ห้าห้า ห้า จี ถือว่าแปลกใจที่เล่นได้ขนาดนี้ครับ ภาพและ frame rate ถือว่าไม่แย่เลย โดยรวมถือว่าลื่นไหลดี และการเล่นพร้อมอัดหน้าจอยิ่งน่าแปลกใจใหญ่ ด้วยถ้าเทียบกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่แม้จะเล่นได้ราบรื่นสุดๆ แต่คลิปที่ได้จากการอัดหน้าจอมักจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรม ต้องใช้พัดลมช่วยจึงจะได้ สี่สิบ ขึ้น แต่ใน A ห้าห้า ห้า จี กลับไม่ต้องใช้พัดลมช่วยเลย อัดหน้าจอได้คลิปที่ สี่สิบ เฟรมเป็นพื้นอยู่แล้ว ถ้าพัดลมช่วยเนี่ยน่าจะดีขึ้นไปอีก และแม้จะเทียบไม่ติดกับคลิปที่มาจากแท็บ เอส เก้า ซึ่งอยู่ที่ หกสิบ เฟรมทุกคลิปแบบไม่ติดพัดลม
Oh no!
แต่ด้วยความเป็นมือถือมันระบายความร้อนสู้แท็บเล็ตไม่ได้อยู่แล้ว และที่สำคัญ A ห้าห้า ห้า จี เครื่องที่ทดสอบเนี้ยเพิ่งเปิดใช้งานเล่นเกมหนักๆเป็นครั้งแรก เครื่องยังเรียนรู้การประมวลผลเรื่องชิป เรื่องพลังงานได้ไม่เต็มที่ แม้จะมีความร้อนและกินพลังงานไปบ้าง แต่ด้วยค่าตัวที่อยู่ในช่วงหมื่นต้น มือถือไลฟ์สไตล์ที่เล่นเกมได้ประสิทธิภาพประมาณนี้ แอดว่าน่าสนใจมากนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบแบรนด์นี้เอาซะเลย จะสามารถเล็งมือถือรุ่นไหนในราคาที่ใกล้เคียงกันได้บ้าง Oppo Reno สิบสาม เอฟ ห้า จี ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน มากับชิป Snapdragon หก Gen หนึ่ง ก็น่าจะพอลุยไหว Poco เอ็กซ์ เจ็ด Pro ค่าตัวในช่วง หนึ่งหมื่นสามพัน มากับชิป MediaTek Dimensity แปดสี่ศูนย์ศูนย์ Ultra ต้องชั่งใจหน่อยนะครับ ชิป Dimen กับเกมนี้ปรับจูนมาไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ iQOO แซด เก้า ห้า จี มาในงบ หนึ่งหมื่นสองพัน กลาง ได้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม ตัวเนี้ยน่าสนใจครับ หลายคนใช้ชิปนี้เล่นก็เห็นตรงกันว่าแหลม ขยับสูงไปหน่อยกับ Poco เอฟ หก ห้า จี ที่มีราคาอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สาม มาเอาเรื่อง หรือจะไปทางค่ายใหญ่อย่าง Honor สองร้อย ที่มากับ Snapdragon เจ็ด Gen สาม อีกตัว เอาอยู่สบาย แถมให้อีกรุ่นกับ vivo วี สี่สิบ ห้า จี ที่เพิ่งเปิดตัวได้ Snapdragon เจ็ด Gen สาม เช่นกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยแอดแค่แสดงช่วงราคากับชิปที่ใช้ในอุปกรณ์เท่านั้น การเลือกซื้อมือถือสักเครื่องควรเน้นความคุ้มค่าและการใช้งานด้านอื่นๆด้วย แต่อย่างน้อย A ห้าห้า ห้า จี ที่ test ในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในโทรศัพท์ไลฟ์สไตล์ที่เล่น Warzone Mobile ได้ ทุกคนคิดเห็นเป็นยังไง หรือมีโทรศัพท์รุ่นไหนใกล้เคียง คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest. All squad mates are in the safe zone. Got reinforcements inbound.